คุณภูคะเดี๋ยวเรารอสายจากทางบ้านกันสักนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะระหว่างที่รอนี่เรามาสรุปเมื่อกี้สำหรับใครที่พลาดไปสรุปแบบสั้นๆนิดนึงเกี่ยวกับเพิ่มเวลาให้ชีวิตอะค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับคือขอให้เราฝึกจัดลำดับความสำคัญก่อนจัดเวลาเพราะเราจะมีเวลาให้กับสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญเสมอนะครับสองก็คือให้เราเนี่ยฝึกใช้เวลาที่ซ่อนอยู่อย่างเป็นประโยชน์และมีคุณค่านะครับคือสมมุติว่าเราก่อนนอนแทนที่จะบ่นหรือว่านั่งคิดกังวลถึงอดีตอนาคตใช้เวลาเหล่านั้นอ่านหนังสือรถติดแทนที่จะคนด่าเมืองไทยประเทศไทยสังคมไทยรัฐบาลก็ใช้เวลาตรงนั้นในการพัฒนาตัวเองในด้านที่ตัวเองต้องการนะครับเวลาที่ซ่อนอยู่มีอยู่เสมอแต่ว่าเราต้องใช้มันให้เป็นถามว่าเวลาที่ซ่อนอยู่เนี่ยมักจะสังเกตได้ยังไงคือสังเกตว่าเวลาที่เรามักจะปล่อยตัวปล่อยใจให้คิดวนเวียนนั่นแหละครับเวลานั้นแหละคือเวลาที่เราจะเอาไปพัฒนาตัวเองได้ทีนี้ผมอยากจะเสริมอะไรนิดหนึ่งก่อนที่คุณผู้ฟังจะโทรเข้ามาก็คือว่าผมเนี่ยลืมย้ำไปว่าจริงๆหลายครั้งในการปฏิบัติธรรมนะครับหรือว่าฟังปฏิบัติธรรมอาจจะดูน่ากลัวว่าหลายครั้งในการมีความสุขมากขึ้นในชีวิตเนี่ยเราควรจะอยู่กับตัวเองฝึกอยู่กับตัวเองบ้างนะครับอย่างเช่นเวลากินข้าวหรือเวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยบางครั้งการได้อยู่เงียบๆกับตัวเองอันนั้นก็เป็นประโยชน์เช่นกันพูดง่ายๆว่าผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดการ อยู่กับตัวเองหรือว่าการก้าวข้ามความทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราขอให้เราใช้เวลาว่าง ฝึกจิตได้เช่นกันนะครับหรือฝึกสมาธิได้พูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรเนี่ยใส่หูอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามองใส่ตามีวิดีโอดูอยู่ตลอดเวลาอยู่นิ่งๆก็เป็นการใช้เวลาที่เป็นประโยชน์ได้ครับนั่นคือประเด็นของผมถ้าเกิดเราใช้อย่างตั้งใจนะครับแทนที่เราจะปล่อยใจให้คิดวนเวียนถึงเรื่องที่เคยคิดมาแล้วให้เราตั้งใจอยู่กับปัจจุบันฝึกจิตซึ่งผมเคยพูดให้คุณกับคุณเป้มาหลายรอบแล้วแต่เราจะไปหาเองก็ได้นะครับวิธีการฝึกจิตฝึกสมาธิมีบ่งบอกเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้มีคุณผู้ฟังเข้ามาอย่างครับถ้ายังไม่มีเดี๋ยวผมจะพูดอีก
แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณอะไรคะ
คุณสุค่ะ
ค่ะคุณสุมีอะไรอยากจะสอบถามหรือแชร์คะ
ค่ะขอแชร์ค่ะประสบการณ์ของกับตัวเองนะ ก็คือตอนที่มีลูกสาวคนโตอ่ะ แต่ก่อนอ่ะ เราจะคิดแต่ว่าเราจะสร้างฐานะเราจะสร้างตัวเราเอาเวลาไปหมดมุ่งกับทำงานอย่างเดียวไม่ได้สนใจว่าเขาอยากอยู่กับเราไหมอะไรไหม แต่พอ ตอนเนี้ยเขาโตแล้วเราก็ฐานะโอเคแล้ว ทีนี้มีลูกมา คนเล็ก ซึ่งเรากับตอนเนี้ยเราไม่ได้ทำงานเรา เราก็ย้อนกลับมา ดูว่าสมัยก่อนทำไมเราไม่ทำแบบ นี้มีเวลาให้เขา มีพาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือหมายถึงว่าทำไมเราไม่ทำกับลูกคนโตเหมือนที่เราทำกับลูกคนเล็ก
ใช่ใช่ เราเป็นแม่ที่ไม่ค่อยดีนะค่ะหาปัญหาแต่ จะสร้างฐานะให้ดีให้เขาอยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกเขาว่าความสุขของเขาอะค่ะ
ค่ะ
อืมโอเคครับที่คุณอะไรครับผม
สุค่ะ
คุณสุนะครับคุณสุครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจริงๆแล้วอยากจะชื่นชมนะครับที่คุณสุเนี่ยอุตส่าห์โทรมาแบ่งปันเรื่องราวให้กับทุกคนฟังเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเตือนใจหลายๆคนนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรผมอยากจะเสริมคุณสุอย่างนี้ครับว่าคุณสุรู้ไหมว่าผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นนางพยาบาลคนหนึ่งครับซึ่งไปอยู่กับคนไข้ที่กำลังจะเสียชีวิตในโรงในเขาเรียกว่าเป็น palliative care นะฮะเป็นที่พักของผู้ป่วยระยะท้ายนะฮะระยะสุดท้ายนะฮะทีนี้เขาพบว่าอย่างหนึ่งครับว่าผู้ป่วยที่กำลังจะตายทุกคนเนี่ยไม่เคยพูดถึงเรื่องงานหรือพูดถึงเรื่องเงินในชีวิตเลยแต่จะพูดว่าอยากมีเวลาอยู่กับคนที่รักเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณสุพูดเนี่ยถูกต้องว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีชีวิตไปได้ถึงวันสุดท้ายก็คือครอบครัวและคนที่เรารักและรักเราอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดจริงๆผมไม่ได้กำลังจะบอกว่างานและเงินไม่สำคัญนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะเสริมคุณสุครับสิ่งที่คุณสุประสบมาเนี่ยในตอนแรกของลูกคนโตเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าที่คุณสุให้เวลาไปกับการงานเยอะแล้วก็ไม่ได้ให้เวลากับลูกคนโตเพียงพอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องถามคุณสุนะอันนี้ผมไม่เดาว่ามันทำให้เราเนี่ยมีฐานะที่โอเคมั่นคงแล้วสามารถที่จะเลี้ยงส่งลูกคนโตได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ย
ตอนนี้สบายมากเลย
เยี่ยมมากครับเยี่ยมฮะ
ตอนนั้นแหละเราลำบากเรา active ตัวเองให้เราได้ดีเพราะเราลำบากตอนเด็กใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากให้เขาลำบากเราอยากให้เขาสบาย
คุณสุครับเนี่ยครับผมอยากจะบอกงี้ว่าคุณผู้ฟังฟังเลยนะฮะแล้วก็อยากให้นำตรงนี้ไปใช้เลยว่าเห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณสุทำอ่ะมันไม่ได้เสียหายนะสิ่งที่คุณสุให้เวลาคุณสุเห็นว่างานและเงินสำคัญถามว่าทำไมเพราะว่าคุณสุอยากจะมีเงินตรงนั้นอ่ะมาส่งลูกๆนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวมั่นคงคุณสุประสบความสำเร็จแล้วครับถามว่าตอนนั้นถ้าเกิดคุณสุไม่ทำแบบนี้แล้วให้เวลากับลูกมากเนี่ยก็จริงครับว่าเราอาจจะมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นแต่ถามว่าฐานะแล้วก็เงินทองเนี่ยเราจะมีมั่นคงขนาดนี้ไหมก็ไม่เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกทุกคนแล้วก็เรียนให้คุณสุทราบว่าทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันเกิดผลที่เป็นประโยชน์ได้เสมอแหละถ้าเราหามันเจอนะครับต่อให้เรานอนมากๆสมมุติเราเป็นคนที่ชอบนอนมากแล้วเราบอกโอ๊ยเสียเวลากับการนอนจังเลยเนี่ยโอ๊ย3 ปีที่ผ่านมานอนเยอะมากเลยแต่จริงๆไม่หรอกครับไอ้ที่คุณนอนเยอะๆมันอาจจะเสียเวลาก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณนอนน้อยใครจะรู้คุณอาจจะป่วยเป็นโรคมะเร็งแบบเสียชีวิตไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเลือกจะทำมันมีประโยชน์เสมอผมจึงอยากจะให้กำลังใจคุณสุปิดท้ายว่าคุณสุโชคดีมากแล้วครับที่ยังมีลูกอีกคน ที่เราสามารถที่จะนะฮะใช้เวลาให้ดีขึ้นกับเขาได้คุณสุเป็นแม่ที่ดีมากเลยรู้ไหมฮะเพราะว่าแม่หลายคนจริงๆคือคุณแม่หลายคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้เวลาไปกับงานเยอะมากก็ไม่รู้ตัว หนึ่งคุณสุรู้ตัวแล้วคุณสุกลับไปมองแล้วเห็นจริงฉันใช้เวลากับลูกคนโตไม่มากพอแล้วคุณสุยังดีกว่านั้นอีกคือตั้งใจที่จะใช้เวลากับลูกคนเล็กให้มากกว่าลูกคนโตอันนี้คือผ่านสองขั้นละคือหนึ่งรู้ตัวสองตั้งใจเพราะฉะนั้นสามครับคุณสุผมแค่จะมาให้กำลังใจเท่านั้นว่าคุณสุจัดความสำคัญเลยครับว่าให้ลูกคนเล็กตอนนี้สำคัญเพราะฐานะเรามั่นคงเงินเรามีละและลูกคนโตเขาเราสามารถปล่อยให้เขาโบยบินได้ละเพราะฉะนั้นคุณสุไม่ใช่แม่ที่ไม่ดีเลยครับคุณสุมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคุณสุให้ความสำคัญกับการหาเงินแต่หาเพื่อใครล่ะถ้าไม่ใช่คนที่เรารักจริงนะครับ
นะ
ใช่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ เกิดว่าลูกคนโตเขาจะมาแบบบ่นน้อยจงน้อยใจเราก็ต้องอธิบายไปอ๋อไม่มี
ไม่เลยค่ะ โชคดีมา
อ๋อเยี่ยมเลยนะคะก็ขอบคุณมากที่โทรมาแชร์กันนะคุณสุแล้วก็ได้รับนะคะเป็น gift set มูลค่า 1,000 บาทไปด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราหลังไมค์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณสุมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ